ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผม TheMr.iseeyou นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในแนวซีนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับน้องคนนี้ ฮะบวกคลุมเลยเหรอ อ่ะโอเคตามนั้นแหละ บวกคุม โอเค โอเคอัดคลิปอยู่นะครับอัดคลิปอยู่ อะไร300โอเค โอ้ยเพิ่งตื่นนะครับตอนนี้ก็ตีสี่กว่านะครับของเช้าวันพุธแม่ง ซื้อคุ้มมา300ฮะ ฮะ ฮะ ฟังอะไรผิดหรือเปล่า เฮ้ยใครมึงวะ300แม่ง เออเฟ้ย โอ้300อ๋อ เข้าใจแล้ว อ๋อ โอเคกูตื่นเช้าแม่งกูดูคีย์บอร์ดไม่เห็นเลยยังไงวะพิมพ์ผิดทั้งนั้นเลยเนี่ยโอเคเอาตามนั้นก็ได้นะ3โอเคเราก็อยู่กับฉัน เองเนอะ ฉันเองเนอะ อะไรก็ได้ อะไรก็อะไรวะสารพัดชื่อของมันนะฮะ สงสัยจะมากวนผมนานนะครับก็มานั่งรอผมตั้งแต่4ชั่วโมงที่แล้วนะครับว่าให้ผมอีโมถ้าผมตื่นโอเค4ชั่วโมงที่แล้วก็ประมาณตีหนึ่งนะผมตื่นมาตีสี่โอเคแม่งมันนั่งรอได้โอเคกูก็เชื่อของมันแล้วแหละ ไม่ไปลงไปเรียนเลยครับหรือว่าเล่นอย่างเดียวเลย โอเค กูจะทำอะไรวะเฮ้ยเสือพลังไง โอ้เจ็บหัวหมดโอ้ยเจ็บหัวปวดตับ เสริมพลังแล้วก็บวกแม่งเลย โอเค
빨리 받아. 팔 아프다.
เอ๊ะ โอเคกูล้อเด็กเล่นอีกแม่ง โอ้ยอะไรนักหนาวะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาเอาคุมเท่านี้เลยครับ ก็อ๋อเดี๋ยวอีกมีอีก เดี๋ยวครับคลิปนี้ผมจบก่อนนะครับสำหรับการบวกคลุมเนี่ยโอเค bye bye ครับผมดู Mr.iseeyou นะครับตอนเช้าตัวหัวรุ่งแม่งเอ้ยปลุกกูทำไมสัก bye bye นะครับน้องครับ